เล็กน้ำตกเล็กตกหนึ่งครับ แล้วก็เย็นตาโฟ
เดี๋ยวโฟใช่ไหม รอแป๊บนะ
ได้โอเค
เดี๋ยวว่าทำให้เลย
โอเค
ได้แล้วก็เข้าป่า น้ำในมันมี
โค้ก เฮ้ยเอ็มร้อย ผมครับ
เข้าไปตีต่อ
ตีต่อ
ตัวนี้เป็น กาแฟที่ผมนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นกาแฟสายพันธุ์เกอิชา นะครับฟาร์มเอสเมอราดาประเทศปานามานะครับ
ลองชิมกัน
เดี๋ยวเราลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ กาแฟนี้นะครับ ก็ทำการคั่วโรงคั่วของเขาจะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เขาก็จะระบุวันที่เขาคั่วไว้เลยนะครับชัดเจนแล้วก็วันหมดอายุนะครับที่เราจริงๆมันก็ไม่ได้หมดอายุหรอกฮะเพียงแต่ว่าเขาเขาคิดว่าเมื่อผ่านไปแล้วสามเดือนเนี่ยกาแฟก็จะเปลี่ยนรสชาติได้
ขอบคุณครับ
อือฮึ
ตบเมืองเพชรครับผม วันนี้เรามาโดยคายัก
ของนักกอล์ฟนี่ยืนที่เดียวกับน้าต้นเมื่อกี้เลยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห โอเค
โดนเลย
โอ้ยโอ้ยขามือขามือ
โอ้ปลาอะไรไม่รู้ว่าโดนคีบแน่เลยวะ
ตกปลาเป็นไหมครับพี่
ปลาเวลาปลามันกินเป็นไงครับ
เป็นไงครับเวลาปลามันกิน
เป็นไง
เป็นยังไงเหรอ
อื้อหือ
อื้อหือ
เวลาปลากินมันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่
นี่
กระตุกเพชรบุรีแบบเจาะลึก
โอเค เจาะลึกปล่อยเลยครับ
ว้าย
น้ำก็มา
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบมกรานะครับ ทำการสำรวจแม่น้ำเพชรนะครับโดยเรือคายักนะครับ มีเพื่อนร่วมทริปก็คือน้าเบียร์นะครับเบียร์ทีบีแล้วก็ก๊อฟ แล้วก็จีนภูนะครับแล้วก็ต้นบ้าแดดวันนี้ก็ พายเรือมา ระยะทางก็ สิบสามกิโล นะครับ ก็หาปลากระสูบกันนะครับวันนี้ก็ได้ปลากระสูบกันพอสมควรนะครับ คือว่าสนุกเลยแหละ แล้วก็ได้เจอหมายใหม่ๆนะครับนี่ดูสภาพหมาย เป็นลานหาดทรายนะตรงนี้ปลากินดีมากนะเป็นแหล่งรวมปลามีน้ำเล็กน้ำน้อยนะครับแยกไปเป็นแทรกแทรกนะครับ หลายหลายแยกแล้วก็ปลาก็จะรวมตรงนี้เป็นแหล่งน้ำตื้นนะครับ ก็เป็นหาดทราย ก็ อยากจะชวนเพื่อนๆนะครับมากางเต็นท์กันนะครับกาง คนเดียวสองคนมันเหงาไง ต้องมากันนะครับเพื่อนๆอย่าลืม นี่ บุกเบิก สำรวจหมายไว้ให้แล้วนะครับสวยๆดูเลยนะครับ กินไข่หัว โอ้พาราไดซ์